สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ในคลิปนี้ก็จะมารีวิวสินค้านะครับ ที่สั่งซื้อมาทาง Facebook นะครับ Facebook ต้นทางอยู่ที่อำเภอ ศรีราชานะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับเป็นซิงค์อ่างล้างจานสแตนเลสนะครับ พร้อมขาตั้ง หนึ่งหลุม หนึ่งที่พัก หนึ่งชุด นะครับราคาหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ก็มาแกะดูพร้อมกันนะครับว่า ด้านในนะครับด้านในกล่อง มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นสาย สายน้ำดีนะครับ นี้ ลักษณะ ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ สาย ปล่อยน้ำทิ้งนะครับ อันนี้ก๊อกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นชุดขานะครับ ขาอ่างล้างจานนะครับ ก็หมดแล้วนะครับตรงนี้นะ ชุดขาเป็นลักษณะ สี่เหลี่ยมแล้วก็โครงนะครับ โครงใส่ น่าจะใส่เรียบร้อยนะครับ นะครับชิ้นส่วนเยอะมากนะครับ นะครับ มา ดูนะครับส่วนประกอบหรือว่าชิ้นส่วนนะครับที่จะนำมาประกอบนะครับ จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สามนะครับสี่ ห้า หกนะครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับ สิบสาม สิบสี่นะครับ สิบห้า สิบหกนะครับ สิบเจ็ด อันนี้สิบแปด สิบเก้านะครับ มีแบบกลมๆด้านในด้วยนะครับภายใน ขาสี่เหลี่ยม ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เฉพาะ ส่วนประกอบนะครับ ก็ปรับยี่สิบนะครับยี่สิบเอ็ด แล้วก็ต้องลองดูนะครับว่า เขาประกอบอย่างไงนะครับ ก็ไม่มี แบบนะครับแบบในการประกอบด้วยนะครับ ว่าเขาประกอบยังไงนะครับก็ไม่มีตัวอย่างด้วยนะครับ ไม่มีตัวอย่าง อันนี้น่าจะเป็นตัวต่อนะครับ ส่วนตัวนี้น่าจะเป็น ที่รองนะครับรองฝานะครับ ก็มาดูกันชัดๆนะครับ ว่าของได้ของครบไหมนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็เป็น ด้านบนนะครับคือหลุม จานนะครับล้าง อาจจะเป็นล้างมือล้างจานก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ หนึ่งหลุมนะครับพร้อมกับ ที่รองนะครับ แล้วก็มีสายน้ำดีนะครับก๊อกน้ำนะครับ ก๊อกน้ำ อันนี้สะดือนะครับ สะดือแล้วก็สายสายน้ำทิ้งนะครับ ในลักษณะสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับน่าจะเป็น ส่วนประกอบของขานะครับ นะครับ สี่ตัวนะครับ เหล็กกลมๆครับ อันนี้จะมีห้าตัวนะครับน่าจะเป็น ตะแกรงนะครับ ห้าตัวแล้วก็ยาวๆกลมๆเล็กๆนะครับอีกหนึ่งนะครับ เสาแบบยาวนะครับ แบบยาว แบบยาว ยาวเท่ากันจะมีอยู่ สี่เส้นนะครับ ลักษณะมีรู สองเส้นนะครับห้ารูนะครับ น่าจะใส่ตัวนี้นะครับตะแกรงนะครับ ก็มีเหล็กสี่เหลี่ยมสี่ตัวนะครับ น่าจะเป็นด้านกว้างนะครับ ด้านกว้าง ก็มีเหล็กสี่เหลี่ยม แล้วก็มีรู นะครับ ตัวละหนึ่งรูนะครับ แล้วก็ ที่ไม่มีรูอีกนะครับสองตัวนะครับ ก็ครบนะครับ อุปกรณ์นะครับตามที่ได้มานะครับครบนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็มาพิสูจน์กันนะครับว่า มีเหล็กผสมอยู่ไหมนะครับ เขาบอกว่าเป็นสแตนเลสนะครับสามศูนย์สี่นะครับ ถ้าไม่มีเหล็กผสมนะครับแม่เหล็กก็จะไม่ดูดนะครับถ้าผสมน้อยก็ดูดน้อยนะครับ ก็มาดูตรง ขาเล็กนะครับ เป็น แม่เหล็กไม่ดูดนะครับแล้วก็มาทดสอบ ตัวตะแกรงนะครับ แม่เหล็กก็ไม่ดูดอีกนะครับ ก็ขาแบบยาวนะครับที่มีรูนะครับ ก็ไม่ดูดนะครับแม่เหล็กไม่ดูดนะครับ แล้วก็อันยาวนี่ก็คงไม่ดูดเหมือนกันนะครับ เหล็ก กล่อง สี่เหลี่ยมนะครับแบบ สั้นลงมาหน่อยนะครับน่าจะเป็นด้านกว้างนะครับ ประกอบด้านกว้างนะครับ เขาบอกว่าสี่สิบเซนนะครับกว้างสี่สิบเมตรตัวดีนะครับ แล้วก็ เหล็กสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวยาวขนาดกลางๆนะครับ ไม่ดูดอีกนะครับ แล้วก็สองตัวนะครับที่ยาว เท่ากันนะครับที่ไม่มีรูนะครับ ไม่ดูดอีกนะครับ ก๊อกน้ำนะครับ น่าจะ เป็นพลาสติกหรือเปล่านะครับไม่มั่นใจนะครับ อ่าดูดนะครับตรงก๊อกน้ำนี่ น่าจะเป็นเหล็กผสมนะครับ ครับดูนะครับ ก๊อกน้ำ ครับ น่าจะเป็นเหล็กชุบนะครับ ตัวนี้ไม่ดูดนะครับ น่าจะเป็น พลาสติก สีหรือเปล่านะครับไม่มั่นใจ นี่ครับท่อนบนขึ้นมาเนี่ยเป็น น่าจะเป็นเหล็กผสมนะครับ นะครับติดนะครับ สายสะดือนะครับ อันนี้ก็เหล็กเหมือนกันนะครับเนี่ย นะครับ อ่างนะครับ อ่างหรือว่าถาดหลุมนะครับดูนะครับ ไม่มีส่วนผสมของเหล็กนะครับ ก็จะมีส่วนผสมของเหล็กนะครับก็ ก๊อกน้ำนะครับด้านบนนะครับท่อนบนนะครับ ติดนะครับ แล้วก็ สายน้ำดีนะครับตรงที่ หมุนเข้า ท่อประปานะครับหรือว่า ที่มีเกลียวนอกนะครับ ท่อน้ำดีนะครับท่อประปานะครับแล้วก็หมุนเข้าตรงจุดนี้นะครับถ้าเป็น ก๊อกน้ำนะครับ นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็เป็นสแตนเลสหมดนะครับท่านผู้ชมนะครับ หรือว่าไม่มีส่วนผสมของเหล็กนะครับ พิสูจน์แล้วนะครับแม่เหล็กไม่ดูด อาจจะไม่ใช่สแตนเลสก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับก็มีโลหะหลายชนิดนะครับที่แม่เหล็กไม่ดูดนะครับ นะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับตะกั่วนะครับทองแดงทองเหลืองอย่างนี้นะครับ แม่เหล็กก็ไม่ดูดเหมือนกันนะครับพวก พลาสติกนะครับชุบอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ดูดเหมือนกันนะครับ ก็ในคลิปหน้านะครับผมก็จะมาทำการประกอบให้ท่านผู้ชมได้ ดูกันนะครับว่าเขาประกอบยังไงนะครับผมก็ไม่เคยประกอบนะครับชุดนี้นะครับ ก็จะมาประกอบให้ท่านดูนะครับขอ ใช้เวลาเล็กน้อยนะครับ ดูว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหนนะครับ แล้วก็จะมาประกอบให้ท่านดูนะครับในคลิปหน้าครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะยาวไปนะครับผม ขอเป็นคลิปหน้านะครับในการประกอบ นะครับ ซิ่งนะครับอ่างล้างจานนะครับ เขาให้อุปกรณ์มา เยอะนะครับไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนนะครับ นะครับ ขอไม่มี แบบด้วยนะครับไม่มีวิธีประกอบด้วยนะครับ ในคลิปหน้านะครับ ผมจะมาประกอบให้ท่านผู้ชมได้ ชมกันนะครับ ว่าจะประกอบอย่างไรนะครับ ให้ได้ซิงค์ล้างจานนะครับ ที่สมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ